รัฐบาลรัสเซียเสียขวัญนะฮะเพราะว่าล่าสุดข่าวว่า นายพลลาซิมอฟนะครับโดน Head shot นะฮะ อย่างที่ตัดภาพให้ดูก่อนที่จะเข้าคลิปเนี่ย แบบนั้นเลยอะแบบในหนังเลยอะ เรียบร้อยครับนายพลลาซิมอฟ เคยไปรบที่เชชเนียรอด เคยไปรบที่ไครเมียรอด แต่ปีนี้ครับ 2022 นายพลลาซิมอฟไปรบที่ยูเครนเมืองฮอสโตเมลใกล้กับเคียฟ โดนยิง Head shot ครับโดย sniper ของยูเครน ก็เขาเป็นคนสำคัญนะครับถ้าเปรียบกับของไทยก็ คล้ายๆกับ พลเอกประวิตรเวอร์ชั่นเดินได้ที่ยังแข็งแรงอยู่ไม่ต้องมีคนประคองอ่ะคล้ายๆกับบิ๊กป้อมโดน Head shot ในการสงครามอะไรแบบเนี้ย นายกตู่ก็เลยแบบเสียขวัญไงพี่ชายโดนยิงตาย ตอนนี้เหมือน สงครามข่าว รัสเซียเสียทรงนะครับบอกว่าอาจแพ้ได้ เครื่องบินตกไป เฮลิคอปเตอร์ตกไป80ลำ เครื่องบิน48ลำยานเกราะเสียหายไป 1,000 กว่า ทหารตายไป 12,000 รถถังโดนทำลายไป203นะครับ ข้อมูลล่าสุด8 มีนาโดยกองทัพยูเครนผสมกับประชาชนแล้วก็ทหารอาสาจากอเมริกาอังกฤษแคนาดาเม็กซิโก ทหารอาสาประมาณ 16,000 คนนะครับผมที่เขามีความเชื่อว่า รัสเซียทำไม่ถูกแล้วก็กล้าหาญพอที่จะ ทิ้งความสบายในประเทศตัวเองเข้าไปรบกับยูเครนพวกนี้ชอบรบครับคือ ชีวิตเกิดมาอยากบู๊ต้องแยกนะคนไทยเราอาจจะรักสงบ ถึงรบไม่ขลาดหรือเปล่า เป็นงี้ครับ ผมเปรียบเทียบไปง่ายนะ ผมอยู่สัตหีบใกล้กับพัทยา street walk ที่พัทยามีชาวต่างชาติคนรัสเซียเยอะมาก แล้วมันมีเหตุการณ์ที่เขาเล่าขานกันว่าทะเลาะกับใครก็แล้วแต่อย่าทะเลาะกับคนรัสเซียเพราะว่า ต้องใช้กาดไทยตัวใหญ่ถึง5คนที่จะล้มรัสเซีย1คน คนไทยตัวใหญ่5คนนะครับ กับรัสเซีย1คนต้องใช้5คนถึงจะล้มรัสเซียได้ถ้า1 ต่อ 1คนไทยตัวใหญ่เละครับ 2-1 คนไทยตัวใหญ่2คนเละ 3-1 คนไทยตัวใหญ่3คนเละ เพราะรัสเซียจิตใจแบบมันรัสเซีย โหดสัตว์รัสเซียคำนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับผม แต่อย่าฟังความข้างเดียว ทางฝั่งรัสเซียก็บอกว่า ตอนที่เรายึดยูเครนน่ะเราค้นพบห้องทดลองไวรัสที่ USA หรือสหรัฐอเมริกามาให้ทุนยูเครนไว้เพียบเลยนะครับ ไม่รู้ทดลองอะไรกันนะครับ ทดลองอาวุธชีวภาพนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ ทางรัสเซียโดยพลโท อีกอร์โคมูลอฟให้ข่าวนะครับ อีกอร์โคมูลอฟเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านชีววิทยานะครับ บอกว่า เราได้ค้นพบว่าที่ยูเครนน่ะมีการทำลายตู้คอนเทนเนอร์ไป 3,000 กว่าตู้ แล้วก็มีห้องทดลองไวรัสด้วย ก็อาจจะเป็นที่มาของซอมบี้ในหนังนะครับ ซอมบี้อาจเกิดขึ้นจริงนะครับ โควิดเลยครับ ทุกวันนี้คนก็ยังสงสัยว่าโควิดมันเกิดจากธรรมชาติหรือว่ามันเกิดจากห้องทดลองวะ มีอะไรน่าสนใจอีกนะตอนนี้อีกยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือรัสเซียใช้ air strike คือรัสเซียให้เครื่องบินไปทำลายสนามบินทุกที่ของยูเครน เพื่อการตัดการส่งกำลังช่วยเหลือจากนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเสบียง หรือทหารอาสาจากนานาชาติที่เขาเห็นด้วยกับยูเครน แล้วก็ไม่ชอบรัสเซีย ไม่ชอบในที่นี้คือ ไปบุกประเทศเล็กกว่า จะเนื่องจากเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะบุกแล้วก็ไปทำสงครามเข่นฆ่าพลเรือนเขา คนรัสเซียเองนะครับ คนรัสเซียจริงๆนะที่เกิดรัสเซียมีบัตรประชาชนรัสเซียพูดรัสเซียได้จริงๆอ่ะเขาไม่เห็นด้วยกับครั้งนี้ที่ปูตินตัดสินใจบุกยูเครนนะ เพราะยูเครนก็แค่อยากจะเข้าร่วมนาโต้เพื่อให้ตัวเองปลอดภัย ให้คนในประเทศของเขาปลอดภัย แต่รัสเซียไม่ยอมบอกว่ามึงต้องอยู่ภายใต้ตีนกูภายใต้กะลาของกู สวัสดีครับ